สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ได้เปิดอาคารจอดรถจักรยานใต้น้ำมูลค่า หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างเป็นทางการหลังจากใช้เวลาก่อสร้าง สี่ ปีสามารถบรรจุจักรยานได้มากกว่า หกพัน คันนะครับทางการกรุงอัมสเตอร์ดัมประกาศเปิดตัวพื้นที่จอดจักรยานขนาดใหญ่ใต้น้ำซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างราว สี่ ปีด้วยงบประมาณ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเปิดให้ประชาชนนำรถจักรยานส่วนตัวไปจอดได้เป็นจำนวนมากถึง หกพันสามร้อย คันและยังมีบริการจักรยานให้เช่าอีก เจ็ดร้อย คัน นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะขยายพื้นที่รองรับรถจักรยานได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันเมื่อพื้นที่จอดแห่งที่สองเปิดทำการภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ อาคารจอดรถจักรยานแห่งนี้ตั้งอยู่ใต้สถานีรถไฟเซ็นทรัลและพื้นที่ส่วนที่เป็นท่าเรือและเส้นทางสัญจรของเรือซึ่งหมายถึงเป็นอาคารที่อยู่ใต้พื้นผิวน้ำการเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟกลางทำให้สะดวกสำหรับผู้เดินทางทั้งจากรถไฟบนดินและใต้ดินซึ่งประเมินว่ามีจำนวนราว สองแสน คนต่อวันโดยจำนวนประชาชนครึ่งหนึ่งของคนในกลุ่มนี้ได้ใช้จักรยานในการเดินทางร่วมอยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมการนำร่องให้อาคารเป็นศูนย์เช่าจักรยานเพื่อใช้เดินทางต่อเนื่องจากรถโดยสารสาธารณะอื่นๆในเมืองโดยตัวอาคารนั้นเปิดให้ใช้งานได้ฟรีในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากนั้นต้องเสียค่าบริการ หนึ่งจุดสามห้า ยูโร หรือว่าราวๆ สี่สิบแปด บาทต่อวันนะครับ ตามรายงานระบุว่าเนเธอร์แลนด์นั้นกำลังมุ่งหน้าสู่อนาคตที่จะมีการใช้รถยนต์เนี่ยให้น้อยลงและเพิ่มสัดส่วนของระบบขนส่งมวลชนสาธารณะและพาหนะสองล้อให้มากขึ้นหลายๆเมืองจึงมีการสร้างอาคารสำหรับจอดรถจักรยานเพื่อไม่ให้มีรถจักรยานจอดเกะกะตามริมถนนนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับถ้าดูจากภาพถ่ายที่มีการนำเสนอข่าวนั้นก็ต้องบอกว่าอาคารแห่งนี้โอ่โถงสวยงามและก็ดูสะอาดตามากอย่างยิ่งนะครับในการที่จะนำเอารถจักรยานนั้นไปเก็บแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยการให้บริการนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกก็เป็นการให้บริการฟรีดังนั้นเนี่ยใครที่จะเดินทางในวันต่อวันนะครับก็คือการปั่นจักรยานเพื่อไปต่อรถไฟหรือว่าเรื่องของการบริการสาธารณะอื่นใดก็ตามนั้นเนี่ยก็คือเท่ากับว่าเป็นการเดินทางที่ฟรีนะครับก็คือไปจอดได้ฟรีแต่ว่าถ้าไปจอดค้างคืนทิ้งเอาไว้นั้นจะต้องเสียเงินเนี่ยครับประมาณวันละ สี่สิบแปด บาทก็ถือว่าเป็นค่าบริการที่คุ้มค่านะครับแล้วก็มีราคาที่ถูกด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้น เก็บนำเอามาฝากคุณผู้ชมเป็นความรู้นะครับว่าต่างประเทศนั้นเนี่ยเขามีการพัฒนาเรื่องของอาคารจอดรถเอาไว้ใต้น้ำด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ถ้าคุณผู้ชมนั้นสนใจแล้วก็ติดตาม ข่าวสารเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของพัฒนาการต่างๆนั้นก็ต้องฝากกด subscribe ช่อง THA Internews เพราะว่าเรานั้นนำเรื่องราวเหล่านี้มาฝากคุณผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันครับ